ชาวศิวิไล กัลยาณมิตร ชาวศิวิไล บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ มีปกติของทาน ศีล สมาธิ รวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดทน ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มักน้อยสันโดษ ละชั่ว ทำดี ละเอียดผ่องใสด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ดูแลหล่อเลี้ยง ตัวเองซึ่งกันและกัน ประคับประคองตรวจตรา ให้ รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน พัฒนาปรับปรุง ตัวเองซึ่งกันและกัน ให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหา ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็น ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ที่ได้ต้นแบบจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบใหม่ๆไม่ซ้ำ เพื่อประกอบเป็นส่วนของร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ขยายขนาด ขยายขอบเขต เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน ธรรม หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ กว้างขวาง ครอบคลุม ไปยังทุกธรรม ทุกนิพพาน ให้ได้ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ธรรมทุกธรรม ธาตุทั้งหมด ของทุก นิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุ เป็นของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ เป็นการเกิดที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่สมบูรณ์ เป็นการสร้าง ที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ทำงานหน้าที่อาชีพ ที่แท้จริงของตนเองอย่างสมบูรณ์ ได้รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสร้างปกติ ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขา มีความละเอียด มากกว่า ธาตุ ที่ละเอียด มากกว่าธาตุที่หยาบ ธรรม ควบคุมบังคับสั่งการ ประคับประคองดูแล ตรวจตา ประกอบธาตุ ให้เป็น เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนของธรรม ธาตุ ที่ประกอบเป็น ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีชีวิต เป็นยังอยู่ ไปตามการ บังคับควบคุมของธรรม ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่เป็นคนสัตว์สิ่งของ ถูกบังคับ ควบคุม สั่งการดูแลประคับประคอง ไปตามธรรม ที่อยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ คน สัตว์สิ่งของ เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน ให้กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างความปกติ เป็นทาน ศีล สมาธิ รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการดึงดูด ธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ ให้เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุ เป็นไปตามการบังคับควบคุม ของ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้คนสัตว์สิ่งของ ละปล่อยวาง จากธรรมกิเลส ให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบาน กว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างประโยชน์ จากธรรมทุกธรรม ที่อยู่ในตัวของคนสัตว์สิ่งของ ให้ได้ประโยชน์ร่วมกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ คนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในการบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาประคับประคองดูแลหล่อเลี้ยงตรวจตรา จากธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ เกิดการพัฒนาปรับปรุง ให้ร่างกายเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขสงบร่มเย็น ประสบความสำเร็จ ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง รวบรวมรักษา ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่มักน้อยสันโดษ ละชั่ว ทำดีละเอียดผ่องใส ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัยตัวเองซึ่งกันและกัน ให้รับ BARAMI 30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกับตัวเองซึ่งกันและกัน เป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ ให้กับตัวเอง ให้ซึ่งกันและกัน เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหารเป็นพืชเป็นแร่ธาตุ ไม่นำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลส ที่อยู่ในร่างกาย ของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นโครงสร้างกทมคอ ที่ทำให้เกิดเป็นภัยพิบัติสงคราม วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ขาดแคลนทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ให้เกิดเป็นซาก คน สัตว์ สิ่งของ บังคับให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้ กิเลส ที่บังคับ ให้เกิดแก่เจ็บตาย ให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ได้ไหลเวียน ระหว่างร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของที่มีกิเลส มากอย่างหนาแน่น ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของกิเลสในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลสในซากคนสัตว์สิ่งของ ดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน เกิดเป็นกระแส ธรรมกิเลส ไหลเวียน บังคับธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ในร่างกายคน สัตว์สิ่งของในร่างกายของซากคนสัตว์สิ่งของ ให้ซากคนสัตว์สิ่งของ เข้ามาอยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ให้มาเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ รับรู้ เป็นการบังคับ หลอกลวงของกิเลส ให้นำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อทำให้ กิเลส มีเพิ่มมากขึ้น ขยายขอบเขตการไหลเวียน ครอบคลุมได้กว้างขวาง ไปยังทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างโครงสร้างกทมขอ บังคับให้เกิดแก่เจ็บตายให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของได้เพิ่มมากขึ้น เพื่อทำให้กิเลสรุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบ่อเกิดให้เกิดเป็นกิเลสใหม่ๆได้เพิ่มมากขึ้น ทำให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลส รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ของธาตุทุกธาตุ เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของกิเลสดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็นกิเลสใหม่ๆ ยึดธาตุให้เป็นของกิเลส เพื่อใช้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับกิเลส เพื่อสร้างเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่รับรู้เป็นโครงสร้างกทมขอ เพื่อบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดเป็นวัฏจักร แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่หนาแน่น กว้างขวาง สร้างความละเอียด ของกิเลส เพิ่มมากขึ้น เพื่อไม่ให้กิเลส ถูกดึงดูดบ่อเกิดจากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ กิเลสปรับปรุงพัฒนาตัวเอง อยู่ตลอด จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมของกิเลส แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส บังคับหลอกลวงให้คนสัตว์สิ่งของ อยู่ในสภาพ ของ ความแตกแยกในตัวเอง แตกแยกซึ่งกันและกัน ไม่สามารถพึ่งพาอาศัยตัวเองไม่สามารถพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน อยู่อย่างไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรมกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน กิเลสบังคับหลอกลวง ให้รวบรวมรักษากิเลส ไว้ในตัว เพื่อถ่ายทอดไปยัง ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อยึดธรรมยึดธาตุของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของ นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้โอกาส เรียนรู้ ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง จากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ของธรรมกิเลส ทำให้เกิด โอกาส ของการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเกิดขึ้นใหม่ๆไม่ซ้ำ ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดความก้าวหน้า ของการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านได้ นำให้เรา อดทนเป็นบารมีทั้ง30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เราคุ้นเคยเป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อดทน ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้ธรรมทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เป็นเจ้าของที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรร่วมกันอย่างสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เราได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเราตลอดเวลา ได้รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จ อยู่ตลอดเวลา ได้ ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง โดย รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป